สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการซักผ้านะครับสำหรับพ่อบ้านที่ประสบปัญหาใช้ชีวิตคนเดียวนะครับ หรือว่าไม่มีคู่นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับนี่ครับปั่นเรือเป็ดไปซื้อแฟบมาก่อนนะครับ แฟบที่เลือกใช้นะครับ ใช้แฟบอะไรก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็มานี่นะครับ ปั่นถึงครับปึ๊บเดี๋ยวเราจะดูเป็นขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกคือการปั่นเรือเป็ดไปซื้อแฟบ วิธีต่อมานะครับ เมื่อเราขึ้นมาบนบ้านแล้วนะครับ เราก็จะมาตามหาเสื้อผ้านะครับ ที่เราถอดและโยนไปนั่นไปนี่ทีนะครับ เช่นอย่างนี้นะครับปึ๊บเก็บไป เก็บไปนะครับ เก็บไปซักให้หมดนะครับ จะได้ไม่ต้องซักบ่อย เก็บทุกอย่างครับ เราเอ่อไม่เน้นซีเรียสนะ ไม่เน้นซีเรียสว่าจะเป็นผ้าขาวหรือว่าผ้าสีนะครับ ซักรวมกันให้หมดนะครับ เพราะว่าเราเป็นผู้ชายครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับสำคัญมาก เช็คนะครับว่าตามกระเป๋าเนี่ยเราลืมอะไรไว้บ้าง บางทีเราเมาเกินนะครับ มันก็ต้องดูนะครับสำคัญมากนะครับ ไม่งั้นสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าเราอันอาจจะสูญสลายหายไปได้นะครับ เช่นเบอร์ดงเบอร์เด็กเบอร์เด็กอะไรอย่างนี้นะ วิธีต่อไปครับ เอาผ้าครับ ยกทั้งตะกร้าครับ เทใส่ไปเลยอันนี้ก็คือเราคนเสร็จเรียบร้อยครับ เทใส่ไปนะครับ ดูนะครับปึ๊บตามด้วยเทแฟบนะครับ ใส่เข้าไปในช่องนี้นะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องแฟบนะครับ อันนี้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ อันนี้ผมจะสอนเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะครับ อย่าหยอดผิดนะครับ หยอดผิดมึงอาจจะได้กลิ่นแฟบแทนกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มได้ เมื่อเราเทเสร็จแล้วนะครับ เทแฟบเทน้ำยาปรับผ้านุ่มเสร็จนะครับ ให้เราดันเข้าไปครับปึ๊บ กดปุ่มตรงนี้นะครับปึ๊บ อ่า เราก็เลือกครับ อย่างเรามัน hardcore นะครับ ระดับน้ำนี่สูงๆไว้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเราค่อยมาตักตอนคืนนะ อัตโนมัติครับ กดเริ่มปึ๊บ ปิดฝาปั๊บ เรียบร้อยครับ การซักผ้านะครับสำหรับผู้ชายอยู่คนเดียวนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องซักผ้าเครื่องนี้ก็หาเมียเถอะครับ